คาบของวันเนี้ยที่เป็นออนไลน์ครั้งแรกของเราก็คือจะเป็น Data Visualization Process แปลเป็นไทยว่าอะไร กระบวนการ
กระบวนการ
ทำกระบวนการสร้างภาพข้อมูล
ข้อมูล
อ่าในคือในวิชาเนี้ยเราต้องมีโปรเจกต์ที่เป็นของ Business Intelligence Project ก็คือจะต้องมีการเอาข้อมูล แล้วก็มาสร้างเป็นภาพ ที่สามารถ Interactive ได้ แปลว่ากดแล้วมีการ movement มี animation มีมิติบางอย่างที่เราใช้ ซึ่ง พอเข้าสู่โหมดออนไลน์ การบ้านไม่การบ้าน โปรเจกต์จะเป็นคนเดียวหมดเลยนะ โอเคป่ะ ทำงานเดี่ยวหมดทุกคน ได้นะ
ครับ
เอองานเดี่ยวหมดทุกคน แล้วก็ tool ที่ใช้ของอาจารย์น่าน่าจะเป็นโปรเจกต์วิชานี้เลยคือใช้เป็น Tableau ซึ่งส่งคลิปให้เมื่อวานแล้วถ้าคนไปดูแล้วก็ลองลองไปดู ซึ่งมันเป็น tool ที่ง่ายที่สุดง่ายกว่า Excel นะแต่มันมีหลายแบรนด์ Excel เป็นพื้นฐานสุด แต่แต่ถ้าเราจะใช้ Excel แปลว่าเราต้องมีความเชี่ยวชาญในการ Advanced Excel อ่ะ ซึ่งมัน take time เวลาในการเรียนเยอะมาก เออ ถ้าง่ายสุดก็คือ Tableau ซึ่งปัจจุบันถ้าเป็น Tableau Public จะเป็นฟรี ใช้ได้ตลอด โอเค แล้วก็ในการทำโปรเจกต์จะเข้าเลยนะ ในการทำโปรเจกต์ของเราอ่ะ เราจะแบ่งแบ่งแบ่งทั้งหมด เจ็ด ขั้นตอนในการ ที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการสร้างภาพของข้อมูลหรือว่า Data Visualization มันจะมีstep ที่หนึ่งสิ่งที่เราทำก็คืออันแรกอ่านว่าอะไร แอคละ อ้าวอ่านว่าอะไรภาษาอังกฤษ
Acquire.
เออไอ
เอ่อ
แปลว่าแปลว่าอะไรครับ
Acquire เอ่อจัดหาหรือเปล่าครับ
หาเออจัดหาจัดหาข้อมูลหรือว่าการได้รับข้อมูล เดี๋ยว accent ที่ถูกต้องหน่อยอาจารย์เปิด Google Translate ฟังเสียง accent
Acquire.
Acquire
Acquire.
ได้ยินนะเออ ก็คือ acquire ก็คือเป็นการเตรียมข้อมูลหรือว่าจัดหาข้อมูล ในสิ่งที่เราจะทำของโปรเจกต์วิชานี้ก็คือ เราคงไม่ต้องทำ Google Form ไปหาข้างนอก สิ่งที่อาจารย์จะให้ทำคือให้เราหา Data Set เลยดีกว่า โอเคปะหา Data Set เดี๋ยวจะบอกแหล่งที่มาว่า Data Set จะหาได้จากที่ไหนได้ บนโลกออนไลน์ครับมีหมดเลย Data Set ที่เราจะเอามาใช้ในการทำโปรเจกต์ของวิชานี้ นะครับ โอเค หลังจากที่เราได้ Data Set แล้วอะ Data Set มีมีทั้งหมด สอง แบบนะ แบบแรกคือสร้างขึ้นมาเอง โดยการ Survey แบบสอบถามแล้วไป แล้วทำ Google Form นะครับ ให้คนกรอกแล้วเก็บข้อมูลมาวิเคราะห์ แบบที่สองที่ง่ายที่สุดก็คือมีคนเก็บข้อมูลหรือกวาดข้อมูลรวมมาให้เราหมดแล้ว เราก็แค่เอาข้อมูลที่เขามีครับ มาทำการวิเคราะห์ นะครับโปรเจกต์เราจะทำแบบที่สอง ก็คือหา Data Set ที่เป็นข้อมูลที่น่าสนใจที่คิดว่ามันมีพลังที่จะสามารถสร้างเป็นภาพแล้วเพิ่มเงิน หรือทำให้ข้อมูลนั้นเป็นทองคำได้ครับ step ที่สองอ่านว่า อ่านว่าอะไร
Parse ป่ะครับ
อ่าอ่านว่า
เอ่อ Paste Paste
Parse
Parse Parse
Parse ก็แพร parse ก็คือเป็นลักษณะของการวิเคราะห์ข้อมูลนะครับ คิดวิเคราะห์แยกแยะ เออ ก็คือพอเราข้อมูลที่เรา get มาได้อะที่เราดูดมาได้เงี้ยครับ เราแค่เอามา parse ก็คือเอาข้อมูลมาลองแตก ดูว่าส่วนไหนที่จะใช้งานได้บ้างนะครับดังนั้น step ที่สามที่จะทำต่อมาคือ filter filter แปลว่าอะไร
ลองครับ
เออคัดกรองข้อมูลแปลว่า ข้อมูลที่เราจะใช้ เอาเฉพาะที่ใช้เท่านั้น อะไรที่เป็นข้อมูลที่ไม่เกี่ยวข้องกับเป้าหมายที่เราต้องการนะครับ เราจะไม่ข้อมูลที่ไม่เกี่ยวข้องกับก็คือฟิลเตอร์นั่นเอง คัดกรองข้อมูลเอาเฉพาะข้อมูลที่เราจะใช้แล้วมันทำให้เราไปถึงจุดเป้าหมายที่เราต้องการได้ ข้อมูลไหนที่ไม่ได้ใช้ก็ไม่เอายกตัวอย่างเช่น สมมติว่าเราจะวิเคราะห์ประชากรของคนในประเทศไทย เราจะเอาคนประเทศอื่นนอกจากประเทศไทยมาวิเคราะห์ด้วยกันไหมเอาปะ
ไม่เอาครับ
L
เอาอันนี้คือคัดกรองนะครับ ก็คือข้อมูลคือข้อมูลมันมีเยอะ เราไม่จำเป็นต้องเอาทั้งหมด เราเอาแค่เศษเสี้ยวเดียวหรือส่วนเดียวที่มันทำให้เราถึงจุดเป้าหมายของเราได้ อันนี้เป็นคัดกรองก็คือฟิลเตอร์ขั้นที่สี่อ่านว่าอะไรครับ
Mine
ขั้นที่สี่คือ
ไม่
เออไม่
Mine
แปลว่า
ขุดเหมือง
เออขุดเหมืองขุดเหมืองเหมืองแร่ความหมายคือเหมืองข้อมูลนะ data mining ความหมายก็คือสิ่งตั้งแต่เรามีข้อมูลที่เราไปดึงข้อมูลหรือเอาข้อมูลมาใช้ได้ แล้วก็ผ่านการคิดวิเคราะห์แยกแยะ และก็มาคัดกรองเอาเฉพาะข้อมูลที่เป็นประโยชน์ที่เราใช้ในการสร้างสร้างเป้าหมายของเราได้แล้ว สิ่งสำคัญถัดมาถ้ามันมีแต่ข้อมูลเฉยๆครับ แต่เป็นข้อมูลที่เราเรียนที่เราใช้ประโยชน์ได้ แต่ถ้าเราไม่เอากระบวนการคิดแบบ Data Mining ก็คือการเอาคณิตศาสตร์ การเอาหลักการทางสถิติ มาช่วยในการวิเคราะห์ข้อมูลนะครับ มันคือการวิเคราะห์ข้อมูลนั่นเองก็คือมันก็เหมือน Machine Learning อ่ะหรือ เอ ไอ ของขั้น Data Visualization ก็คือทำยังไงก็ได้ให้เรารู้ว่าพฤติกรรมของข้อมูลที่เราเอามา มันมี pattern หรือมันมีรูปแบบซ้ำๆแบบเดิม ถ้าเรา get มาได้เนี่ยเราจะสามารถวิเคราะห์หรือพยากรณ์ข้อมูลเหล่านี้ได้แล้ว ดังนั้นส่วนส่วนที่สี่อ่ะเป็นส่วนที่สำคัญที่สุด แปลว่าในการทำครับ มันก็คือสูตรคณิตศาสตร์ทั้งหมด สูตรสถิติ พวกการหาค่า summary อะครับ ค่าผลรวม หรือว่าหาพวก ค่าส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน deviation หรือเป็นหาค่า min ค่า max ค่า average อะไรพวกนี้ครับ จะเกี่ยวข้องกับอันนี้ทั้งหมดที่เราใช้ หรือแม้แต่การเขียน programming ที่เป็นกำหนดค่า if else ครับ เพื่อสร้างของบางอย่างขึ้นมา แล้วไปลากแปะในโปรแกรม Tableau ครับ มันก็คือการทำเหมืองก็คือการเอาคณิตศาสตร์กับสถิติ มาประยุกต์ใช้ในการทำคือเป็นสมองอ่ะ ถ้าเราไม่ใช้อันนี้ได้ไหม มันก็เหมือนแบบเรามา present อาจารย์แล้วแบบทำ bar chart แห้งๆมา แล้วก็บอกแค่ปริมาณกายภาพอะครับ ที่มันเป็นแค่แบบเป็นแค่ตัวเลขจำนวน แต่เราก็ไม่รู้ความสัมพันธ์ relationship ว่าถ้าถ้าถ้าเลขคนนี้เยอะ กับพฤติกรรมคนนี้เป็นแบบนี้มันจะเกี่ยวข้องกันยังไงเนี่ยมันคือการหาความสัมพันธ์หรือ relationship อย่างเงี้ยครับ แล้วก็มาเข้าสูตรอะไรบางอย่าง เพื่อจะสร้างเป็นกราฟ หรือเป็นชาร์ตที่ให้มันมี story อ่ะ แล้วก็ให้มันมีสมองนะครับ อันนี้หัวใจสำคัญนะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะได้เรียนทั้งหมด แล้วก็ represent คืออะไรครับ represent
เอ่อ
อ่า
การนำเสนอ
represent เอ่อการนำเสนอข้อมูล การสร้าง visualize model ก็คือ ก็คือการสร้างกราฟต่างๆครับ ก็คือขั้นตอนนี้จะเริ่มทำการสร้างกราฟต่างๆ หรือหรือ chart diagram แผนภาพต่างๆ ที่จะทำให้มนุษย์เห็น สมมติว่าอาจารย์มีข้อมูลให้ประมาณหกแสนแถวอย่างเงี้ย ถ้าเราใช้ Excel สร้างกราฟเนี่ย ใช้พลังเยอะอยู่นะ กว่าเราจะลากมือลากอะไรเงี้ยครับ แต่ถ้าใช้ตัวโปรแกรมช่วยเช่น Tableau เงี้ย เราลากภายในวิเดียวครับ มันสร้างเป็นกราฟให้เราอัตโนมัติ แต่กราฟก็สำคัญเหมือนกัน เพราะว่ามันมีกราฟที่เรารู้จักมีอะไรบ้างรูปชาร์ต มีอะไรชาร์ตบ้าง
ชาร์ต
เออ pie chart มีอะไรอีก pie chart หน้าตาเป็นไง
ใช่ครับเป็นวงกลม
pie chart เป็นวงกลม pie chart เหมาะกับอะไร เหมาะกับข้อมูลประเภทไหนครับ pie chart pie chart เหมาะกับข้อมูลประเภทไหน
เป็นเปอร์เซ็นต์ครับอาจารย์
เปอร์เซ็นต์จำนวน
อ่าเป็นเปอร์เซ็นต์ เป็นเปอร์เซ็นต์ที่แบ่งกันเนี่ยครับ หรือแบบง่ายสุดก็แบบพวกแบบถ้าเราอยากจะรู้ว่าลูกค้าของเราครับ ชอบกินไอศครีมรสอะไรมากที่สุด หน้าที่เราเราถ้าเราทำเป็น bar chart แนวตั้งมันก็ก็ได้แต่มันก็ยากอ่ะ หมายว่ามันไม่ออสโมซิสเข้าสมองแบบรวดเร็วและจำได้เลย แต่ถ้าเราทำเป็น pie chart แล้วแบ่งเป็นเปอร์เซ็นต์สเกลน่าจะดีกว่า ดีกว่าเป็นข้อมูลที่แบบไม่ได้เป็นเปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ยครับ มันเป็นหยาบไป ถ้าเป็นเปอร์เซ็นต์แปลว่ามันลดมันลดความยุติเรียกว่าลดลดความ unfair ไปแล้วนะครับ ถัดมา step ที่หกทำอะไรครับ refine
ปรับแต่ง
Refine คืออะไรนะ
แต่งปะคะ
เออปรับแต่งหมายความว่าสิ่งที่เราทำเสร็จมาแล้วครับ มันไม่สมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้ว มันต้องมีการ improve ก็คือมีการปรับปรุง คือปรับปรุงรูปภาพอีกครั้งหนึ่งเราจะเรียกว่าขั้นของ refine เช่นยกตัวอย่างแบบต้องเอาทฤษฎีสีมาจับอย่างเงี้ยครับ มันจะเกี่ยวข้องกับงานพวก graphic designer ด้วย ก็คือหลังจากที่เราสร้างกราฟหรือสร้างภาพในรูปแบบต่างๆ แล้วอะสี ฟอนต์ สไตล์การจัดวางอย่างเงี้ยครับ มีผลหมดเลยนะครับ ที่เกี่ยวข้อง เราจะเรียกว่าอยู่ในขั้น refine คือขั้นทบทวน แล้วก็ปรับแต่งชาร์ตหรือว่าไดแกรมที่เป็น visualize ของเราอ่ะให้ให้มันเหมาะสมกับ user มากที่สุด สุดท้ายก็คือ
Interact
เอ่อ interact ก็คือ interact interact ก็คือก็คืออะไรแปลว่า แปลว่าอะไรครับ
สัมพันธ์
เอ่อ interact interact แปลว่าอะไรแปลว่าอะไร
ผลกระทบต่อกันค่ะ
เอ่อ interact เช่น
ปฏิสัมพันธ์
เออ ปฏิสัมพันธ์ interact interaction น่ะ
สัมพันธ์
interaction ก็คือมนุษย์มันต้องไปกด มันต้องไปสัมผัสอะไรบางอย่าง ที่มันจึกๆกันน่ะคือถ้ามันสัมผัสแตะกันได้ อันนี้เรียก interact ละ หรือกระพริบตาแล้วสั่งงานบางอย่างได้ อะไรเงี้ยครับ ดังนั้นแปลว่ากราฟหรือว่าชาร์ตแผนภาพที่เราสร้างอ่ะ ในตอนทำโปรเจกต์อะครับ มันต้องกดและ interactive ได้ด้วยนะ หมายว่ากดปุ๊บ มันต้องมี movement ไปกระทบชิ่งกับกราฟตัวอื่นได้อะไรเงี้ย เพื่อทำให้ user ดูแล้วเฮ้ย แบบผมไม่เล็กนะครับอะไรเงี้ยคือแนวแนวแบบดูแล้วแบบมี story มากกว่าให้เราดูแห้งๆอ่ะ อันนี้สำคัญของการทำดังนั้นโปรเจกต์ของเรารายคนนะทำทั้งหมดเจ็ดขั้นตอนไหวนะเออทำทั้งหมดเจ็ดขั้นตอนรายคนเดี๋ยวอาจารย์อธิบายแต่ละขั้นตอน แล้วก็จะโชว์ของ โชว์ของคือโชว์สิ่งที่เราจะทำโอเคนะ ดังนั้นเรารู้ขั้นตอนทั้งหมดเจ็ดขั้นตอนแล้ว เดี๋ยวมาดูว่าแต่ละขั้นตอนมีอะไรบ้าง